สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะครับ เราไปดูนะครับว่าป้าจันหอมเขามีอะไรนะฮะ
นี่มอบให้สหายรองนะคะเนาะ เก้าคนตัวเขา
ชื่อแม่อะไรนะ
แม่มาลี
แม่มาลี
มาลีตอบ มีเบอร์โทรอยู่ในนั้นหมด ในไส้กรอกเขาฝากมาครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ยายจำลอง
ค่ะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอกแคบหมู
อะไรมั่ง
ไส้กรอกแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มแล้วก็อะไร
นะ พริกหนุ่มกับพริกอะไร
สีแดงอะ
สีแดง น้ำพริกอะไรไม่รู้เธอ
เออ
นั่นน่ะ ได้ไหมครบ
ขอขอบคุณแม่มาลีเนาะ
ใครแม่มาลี เอ้า
แม่มาลีที่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
ไออยู่
อยู่เชียงไฮ้บ่
เชียงราย
อันนี้ของใครบ้างครับ
อยู่เมืองแพร่
เมืองแพร่
เออ สูงเม่น เมืองแพร่
FC
เออ FC
ยูทูบกี่คน เก้าคน
เก้าคนเขาเขียนชื่อมาหมด
เก้าคน ของใครบ้างครับ
สาวเวนเทศมา
ของใครมั่งคะ เดี๋ยว
อยู่นู่น
มีไหนใบไปไว้ไหนแล้วใบชื่อเขา
ฮะ
ทำผม
อยู่นู่น
ใบไปไว้ไหนแล้วใบชื่อ มีใบชื่อหมดเลย
จะทำสีใดสีไหน
เอามาแล้วนู่นไง
นี่ใบ นี่ใบชื่อ
มีใครบ้างนะครับ หนึ่ง ใคร
แจ่วบอง
เมเด
เมเด
ลุงพล
ลุงพล
ป้าจำลอง
ป้าจำลอง
ตาชาญ
ตาชาญ
ย่าอาชิ
ย่าอาชิ
น้อง
น้องเนย น้องเบนซ์ น้องเบนซ์
ลุงจิมมี่
ลุงจิมมี่
ลุงฟื้น
ลุงฟื้น
ช่างพง
ช่างพง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคน
แปดเก้าคนเนาะ นะครับ นะครับ นี่นะฮะเก้าชุด
อันนี้คือเราต้องเอาไปให้
นี่แพ็ค 100 นะเนี่ย อันนี้มันเป็นไม่ทอด เอา
อ๋อ อันนี้ไส้อั่วแล้วเนี่ย
ไส้อั่ว
อันนี้ไส้อั่ว ที่แพ็ค 100 นะ เขาขายแพ็ค 100 นะ
อันนี้นะแพ็คหนึ่ง
ชื่อ เออ นี่แพ็ค
อันนั้นนะแพ็คหนึ่ง 100
เออ อันนะ เก้าคนเขา
ถือไปเลย เดี๋ยวเจ้าจะลืมนะ เฮ้ย จันหอม
เออ เออ
เอาถือไปเลย เราเอาแล้วขีดออก
เอาแล้ว
อันนี้ของยาย
ยายได้แล้ว
ยายได้แล้ว เดี๋ยวเราอันเปลี่ยนกางเกง เปลี่ยนผ้าให้เรียบร้อยก่อน ไม่เรียบร้อย
แล้วก็ให้ตุ้มตามช่วยถือไปก็ได้
เดี๋ยวนะคะเนาะ เดี๋ยวช่วยกัน
เอาไปเอาคลิป
คลิปนี้ก็ลงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดนะคะ แต่จี้ก็ไปจ่วยยกเข้าไปในผามลุงแล้วนะตัวเอง
ก็จะเดินแจกทีละคนนะ ใช่ไหม ยายจำลอง
เราว่าอันนั้นนะ กระโปรง
กระโปรงที่ไหน ผ้าซิ่น ผ้ากางเกง เออ พูดแล้ว
โอ้ ตัดออกก็ได้ดิ
ไม่ตัด ถ่ายใหม่แป๊ะ แม่เปลี่ยนให้สมองรู้ เป็น
สงสัยต้องลบออกกันแหละคลิปนี้
เบลอก็ได้ เบลอก็ได้ ไม่เป็นไร
เข้าไปเห็นหอสระอี
ไม่ใช่ ไม่เห็น ใครจะให้เห็น ไม่เห็นง่ายหรอก ฉันใส่กางเกง ฉันจะให้เธอดู เพื่อนเดี๋ยวไปด้วยกัน เดี๋ยวไปด้วยกัน รอก่อน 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 เออ ตัวเอาไว้เก็บก่อน เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อน
ฮะ พี่แมงจะพูดไหม
ผ้าซิ่นเหมือนเธอดีกว่า
ก็จะนี่นะครับ เก้าคนนะฮะ
เนี่ยค่ะลูกเนาะ นี่นะครับ ค่ะ พี่มาลีเขาฝากมา
ครับผม
ค่ะ ฝากมาให้ เขาระบุรายชื่อมาเนาะ
ระบุเก้าคนนะฮะ เก้าคน ตามที่นั่นแหละนะครับ FC นะฮะ
แมงทับพลูก็ช่วยไปดิ อันนี้เขาดี คลิปเขาบ้าง ช่วยจันหอมถือไป โอเค เก้าคนก็ยังแปดบัดนี้
ยังแปดนะ
หนึ่ง สอง สาม
สี่ ของอันนี้ไปเลยเนี่ย ผมจะเอาได้เนี่ย
แปด อะไร ของใคร
ของแม่จันหอม
โอ้ย อะไรก็จะเอาของเขา
จะเอาไปทำที่จอดรถ
ฉันจะซื้อสั้นๆ แบบเธอนี่สักอันก่อน เท่าไหร่น้องทัพพูจ๋า ซื้อเท่าไหร่ลูก
500 บาท
ฮะ
500
500 วางได้นะเพื่อน
ก็วางได้นี่ไง
อ๋อ 500 ใช่ไหม โอเค แบบนั้นนะ เออ ฉันอยากได้แบบนั้นนะเพื่อน ก็ไปด้วยกัน
แม่จันหอมอยากได้เหรอ
เออ ผมมีเหรอลูก
นี่ไง เอาไหม
ขายเท่าไหร่
400 ลดราคา
เดี๋ยวผมลดให้
ลูกขายจริงเหรอ
ผมมีสองอัน
เออ ขายแม่อันหนึ่งมะ
ก็ซื้อมา 500 ก็ลดราคา
หลังไมค์ก็ได้ แล้วหลังไมค์ก่อน
หลังไมค์ได้ลูก แม่จะโอนตังค์ให้แล้วไง เอามาเลย เอามาอันหนึ่ง
จะได้ถูกๆ ไง
เหรอ
ผมไม่ขาย
จะได้ถูกกว่านี้
เออ แล้วอีกอันอยู่ไหน เอามาให้แม่เลย ใช้เลย
เอาผมถอด
วันนี้วันอะไรนี่
วันพุธ วันพฤหัส
วันพุธเอา วันพุธ เอามา วันพุธเอา เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิป เวลาถือขาตั้งเขาก็จะว่า
อันนี้ผมไม่ได้ให้นะแม่ หัวเนี่ย
เดี๋ยว เอ้า ก็
หัวแม่ก็มี ทำไมลูกไม่เอาทั้งชุดเหรอ ทั้งชุดไม่มีใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไร จันหอม
มันไม่ได้แถม
เออ เรามี เรามีแต่มันน้อย ฮะ
มันไม่ได้แถมหัว แต่ไม่เป็นไร
ลูกก็คิดตังค์ให้ อ่ะ ขอบคุณครับนะคะ เดี๋ยวราคาเราก็คุยกันหลังไมค์นะคะ ได้ใหม่จากลูกชายแล้วนะคะ
ใหม่ๆ เลยเนี่ย ผมซื้อมาใหม่ๆ เห็นไหม
อันนี้เนี่ยตัวเท่าลูกชายคนเล็กเรา เมื่อก่อนเราห่วงมันจะตายนี่
ไปไปไป
ไปไป เดี๋ยวเอารายชื่อไปด้วย ช่วยหิ้วไปสิลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่
ตูมตามถือ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนี่กันนะคะ ไปตามนั้นนะคะ แอดหอมอะ เจ้าของเขาระบุมา
ตามคลิป
อย่าหันไปทางนู้น
รู้ รู้ เขารู้กันหมด
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่แมงทับพลูคนละสองถุงสามถุง
นะคะ แอดหอมก็ได้ชุดเหมือนกัน กินเหมือนกันนะคะ
เฮ้ย แล้วเธอเอาออกไปยังวะ
ฉันออกแล้ว ของฉันออกแล้ว ของฉันนะพี่เขาไม่ได้ระบุชื่อ ฉันรอพี่เขาจะซื้อนี่หลายครั้งแล้ว ฉันหาเขาไม่เจอ ฉันหาพี่เขาไม่เจอ อ่ะ ช่วยกันถือลูก เดี๋ยวแม่เก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยมา ข้าวฉันก็เข้าไปหาของไปช่วยใน
ไป รายชื่อตัด รายชื่ออยู่ไหน
อยู่รายชื่ออยู่นี่ลูก
นะฮะ
เก็บนี่ก่อน
ไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวค่อยนี้ค่อยมาเอาเพื่อน ถ่ายคลิปก่อนเนาะ
จะเดินไปก่อนแล้วนะครับ น่าจะเป็นของช่างพงนะครับ ย่าอาชินะฮะ แล้วก็ แล้วก็ใครอีกที่จำได้เนาะ
ไปด้วยกัน
เมเดย์นะฮะ
เออ
ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้แม่จันหอมมีอะไรมาให้พี่น้องยูทูบของเรานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่สาวมาลีนะคะ ร้านมาลีช็อปนะคะ ฝากมานะจากเมืองแพร่ เขาจะฝากมาตั้งหลายครั้งแล้วนะตัว แต่หาเบอร์กันไม่เจอ
โอ้ มะนาวดกเลยวะ เนี่ย
พ่อของแม่ของคุณพอรี่ปลูกอะ คุณพอรี่ว่านี่นะ มะนาวเนี่ย
ไปครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็ไปนะคะเนาะ ไปมอบตามรายชื่อนะคะเนาะ
ตอนนี้ก็ในรายชื่อก็มีอยู่เก้า
รายชื่อใครตกรอบหน้าพี่ก็จะฝากมาใหม่นะคะ ถ้าใครยังไม่มีรายชื่อนะคะ พี่ก็เป็น FC ช่อง ถ่ายคลิปอยู่ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ เขาไล่ขาย ย่าอาชิ ไปคุณป้าจ๋า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
นี่ถ้าทำเป็นแบบเสียงเขาไล่สดขายของ
เออ เขาไลฟ์สดขายของ นี่พี่ก็ได้มา วิ่งเป็นอย่าง
นี่อะไรหรือ
ย่าอาชิออกมา
ไส้ง่วง ไส้อั่ว
โอ้ย ไส้ง่วง
มาจากเมืองแพร่
ป้าแตนไม่ต้องกินแล้ว กินแล้วไส้ง่วงน่ะ
FC ฝากมาใช่ไหม
ฝากมาตามรายชื่อตาชาญด้วยนะ
ที่ไหนตาชาญ
เนี่ย เก้าคน
เดี๋ยวตาชาญกับป้า เดี๋ยวป้า
อันเดียวกัน
เอาไว้นี่แหละ
นะคะเนาะ
อ่ะ พี่นะโทรให้
เอาถุงไหนตาชาญไหน
อันนี้
เอาอันนี้ของ
สามเลย
อันนี้ของเดี๋ยวของป้า ของป้าก่อนค่ะนะคะ ของแม่มาลีนะคะ
แม่มาลี
ไส้กรอกมีเบอร์โทรอยู่นั่นด้วย
พริกหนุ่ม
ตาชาญ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้ตาชาญอีกนะคะ
ป้ารับแทนตาชาญเลย
ย่าอาชิ
ให้ย่าอาชิด้วย
ย่าอาชิ
ระบุชื่อมานะคะเนาะ
ครับผม
ถ้าแม่มาลีอะค่ะ ป้าดูในไส้กรอกชื่อแม่เขาอยู่นั่น
จ้า
ในเนี้ย เดี๋ยวค่ะเนาะค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณแม่มาลีนะคะ ที่มอบของฝากมาจาก
จากเวียงแพร่
เมืองแพร่เลย
ค่ะ เด่นใจ
ฝากป้าหอมมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทีมช่างได้ทานกันทุกคนเลย ร่วมด้วยช่วยกันก็เป็นอาหารก็ให้ทีมช่างทานด้วยกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่มอบอาหารอร่อยๆ
ทีนี้จะมาบ่อยละ เขาจะฝากหลายรอบ เพียมาถึงเปิ้นหาเบอร์โทรเปิ้นบ่มี เบอร์โทรบ่มีแล้วเปิ้นมัวขายของเลยบ่ได้ ที่จริงเปิ้นจะฝากหลายรอบแล้วก็มีบ่ภาพแล้วเจ้า ถ้ากลับเชียงใหม่
คราวนี้ไม่พลาดแล้ว
ไม่พลาด ได้มาบ่อย
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวย่าชิ จ้า เอาไปเตรียมไปให้ทีมช่างได้ทานกัน
จ้า จ้า
ไส้กรอกนั้นเวฟเอาเด้อว่ะ เขาว่าอย่าทอดเด้อว่ะ
ค่ะจ้า
นั่นนะ
เวฟเอาเนาะ
เวฟเอา
เดี๋ยวให้คุณยายชิทำไว้เผื่อช่าง อาจจะเป็นเย็นนี้ก็ได้ จ้า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราไม่มีอาหารทำอะไรเนี้ย เราก็จะไม่มีอาหารเย็นก็จะทำให้ช่างทานนะคะ
จ้า นะคะเนาะ แม่มาลีแอดหอมมาให้ป้ากับมือแล้ว
เวลานะคะ ก็ยังคันหัวละบาดเนี่ย
ไปทำผม ไปหาเจ้า
ทำผมอีกแล้ว
มี
มีที่ใดบาดเนี่ย
ขาดใครนี่ ขาด
มาตามหาช่าง
แอดเมเดย์ ย่าอาชีให้แล้ว ป้าให้แล้ว สหายรองแล้ว ค่ะ ช่างพง พ่อจิมมี่ พ่อฟื้น
นู่นนะครับ ช่างพงอยู่ร้าน
โซนนู้นเลย
ขอบคุณนะเจ้าป้า
ป้าหอมค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้น่าจะอยู่บ้านนะ พี่เด็กใส่กระจก
ให้แม่มาต่อยแทน
นะครับ ก็เหลืออีกสามสี่ถุง ห้าถุงนะฮะ FC ก็นี่ไง
แม่คำใส เอามอบให้แม่คำใสแทนเนาะ บอกแม่จันหอมมา แม่จันหอม มาเด้อ มาเด้อ
มี FC นะครับ เขามอบให้ไส้อั่ว
แม่จันหอมมานะครับ
รอแป๊บ
อันนี้คือเพื่อนฝากมาให้พ่อฟื้น พ่อฟื้นกับพี่แมงทับพลู
เจ้า
มอบเลย
จากเวียงแพ จากเด่นใจแม่มะลีนะเจ้า เปิ้นฝากมาหื้อป้อฟื้น เจ้า แม่ขอบคุณแม่มะลีเปิ้นโตยเจ้า นี่แม่คำใสนะคะ
ที่มีน้ำใจฝากมาให้พ่อฟื้น ขอให้ครอบครัวของเจ้าอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปนะคะ
ขอบคุณนะเจ้า
คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้มีเงินมีทองตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุ
จ้า ขอบคุณมากเลยเจ้านะคะ
ครับ ต่อไปก็
ช่างพงนะครับ
ช่างพง ช่างพง
แม่มาต่อยเลย เพราะว่าช่างพงขึ้น
นู่น แกอยู่นู่น ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
อันนี้เอามาอะไรอ่ะ
เอามา FC ฝากมา มาแล้ว เจ้านี่มาดีเจ้า
อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ โอ้ ก๋วยเตี๋ยว
อะไรนะ คืออะไรนะ
FC ฝากมา
นี่ครับ ฝากมา เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
อันนี้ของช่างพง ขอบคุณแม่มาลีกัน แม่มาลีมี
ของใครนะคะ
ของเด่นใจ
ของพ่อมาต่อย
ค่ะ พ่อมาต่อย
ขอบคุณค่ะ
ของแม่มาลีขอบคุณผ่านที่แม่มาลีกัน
แม่นะคะ
แม่มาลีช็อปที่เด่นใจฝากมาให้
แล้วของใครอีก
เดี๋ยวมีของใครอีกรายชื่อ เดี๋ยวก่อนดูตามรายชื่อ
พ่อจิมมี่
พ่อจิมมี่
ลุงจิมมี่
ค่ะ ขอบคุณแม่มาลีเด้อเจ้านะคะ ถึงนะคะ
เหลือสามถุงของใคร
เหลือสามถุงพ่อจิมมี่ พ่อฟื้น คุณเมเดย์ เหลือสามเจ้า FC ฝากมาเขาจดรายชื่อมานี่
อันนี้คืออะไรเหรอคะพี่จันหอม
อันเป็นพริกหนุ่มไส้กรอกแคบหมู ของแม่ออฟงวดหน้าก่อนวะ แม่
เขามาขายบอก บอกพี่จันหอม
เออ นั่นเนอะ เดี๋ยวอีกหลายคนงวดหน้าแม่มาลี
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไส้กรอกนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไส้กรอก
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ครับ สวัสดีครับ ผม TC Channel นะครับ
เอามาขาย
พี่จันหอม
เขา FC ฝากมา FC ฝากมา มีรายชื่อนี่หมดนะเนี่ย ใครมั่งที่เนี่ย
ลุงจิมมี่ยังไม่ได้
โอ้
พี่น้องพี่เบนซ์
พี่เบนซ์
มีไส้อั่วกับแคบหมูแล้วก็น้ำพริกหนุ่มใช่ไหมของฝาก
จ้ะ
ฝากใครได้แต่ของพี่เบนซ์เนี่ย
เบนซ์ก็ย่าชีอ่ะ
ของฝากจากภาคเหนือ
อ้าว ทำไมไม่ให้ย่าชี้เลยล่ะ
ไม่ได้ ช่องไม่ได้ก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มาลีนะคะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ ช่องแมงทับบุชาแนลครับผม